สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel ครับ วันนี้พามาเล่นไฮโลออนไลน์ครับ กับ Jack998 ฮะ ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเงินทุนดีกว่าเรามีเท่าไหร่นะ ก่อนที่จะไปเล่น เงินทุนนะ ผมมีนะตอนนี้นะครับ มีเงินอยู่ที่ 16,896 บาทครับผม วันนี้เนี่ยผมจะพยายามเล่นให้ได้ สักประมาณ 3,000 นะ ผมตั้งใจว่าขอ 3,000 ได้แล้วเลิกเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะได้ หรือเปล่านะ ตั้งใจจะหาเงินให้ได้ 3,000 นะ กับทุน 16,896 บาทนะ มาดูกันครับ ตั้งใจขอแค่ 3,000 นี่แหละนะ มาแทงกันเลยดีกว่านะ เริ่มแรกนะฮะ ผมขอเปิดเป็นเล็กแล้วกันฮะ จัดไปครับ 1,000 บาทนะ สำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นฮะ ตาแรกนะฮะ แทงเล็กไหมเล็กฮะ 8 แต้มเล็กนะครับ ได้มาแล้ว 1,000 นะฮะ เราขอแค่แทง 3 ตาติดนะฮะ ถูก 3 ครั้งติดเนี่ย เรารับเลย 3,000 เราเลิกเลยฮะ เอาแค่นี้พอฮะ แทงต่อแทงต่อครั้งนี้ผมขอสลับบ้างนะฮะ เป็นใหญ่ จัดไปครับ โอ้ย แทงเกิน เอากลับ 1,000 บาทนะฮะ ไม่แน่นะฮะ ผมแทงถูก 3 ตาติดผมได้ 3,000 น่ะ ถือว่า เร็วเลยแหละ กี่แต้มอ่ะ โอ้ 10 แต้มนะฮะ ผิดนะฮะ รอบแรกถูก รอบ 2 ผิดนะฮะ นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ ยังมีโอกาสนะฮะ ขอแค่ 3,000 เท่านั้นฮะ
It's always nice to see newcomers, so welcome to the Super Silver Table and
เอาละฮะ แทงแล้วนะครับ เป็นใหญ่นะครับ 1,000 บาทนะ
That's
ใหญ่ครับผม 10 กี่แต้มเนี่ย 13 แต้มนะ อ่ะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ฮะ ใช้ได้นะ รอบนี้เอาอะไรดีครับ เอาอะไรดี เอาอะไร เอาใหญ่แล้วกันครับ ใหญ่แล้วกันนะ จัดไปครับ 1,000 บาทนะ <coughs> ใหญ่ อ้าว เอาใหม่เปล่า ต้องหมุนใหม่เปล่า หมุนใหม่นะ ได้ โอ้โห ไม่ได้นะ รอบนี้นะ ออกเล็กนะฮะ รอบนี้ 6 แต้มครับ นะ ทายถูก ทายผิดสลับกันไปมานะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ รอบนี้ เอาเป็นเล็กแล้วกันครับ จัดไปครับ 1,000 บาทนะ เล่นแบบขอไม่มากครับ ขอแค่ 3,000 พออะนะ 3,000 พอนะฮะ เล่นแบบ
Players,
โลภน้อยฮะ ไม่มากๆฮะ
Betting number
เล็กเปล่า โอ้มันไม่เล็กอะฮะ เท่าไหร่ฮะ 12 แต้มนะ เป็นใหญ่นะครับรอบนี้
12.
นะ
Players even
เอาละ เอาละ จะหาเงิน 3,000 นะ รู้สึกว่าตอนนี้ขาดทุนนะ ทายผิด2รอบติดนะครับ อย่างที่บอกนะ การพนันเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะ <laughs> แทงใหม่ แทงใหม่ ไม่เป็นไรครับ จัดไปครับ เอาเล็กเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ จัดไปที่ 1,000 บาทครับผม
Cards are players, come on.
ขอให้ออกเล็กฮะ เล็ก นั่นไง เล็กจริงด้วยฮะ 8 แต้มครับ
Small.
ใช้ได้ ใช้ได้นะฮะ
My congratulations
ผมทายใช้ได้อยู่นะ
Betting time, ladies and gentlemen.
กลับมาครับ ทุนกลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะ
Please.
<laughs> รอบนี้เอาอะไรดี รอบนี้ คนแทงใหญ่ไป 38% เลยนะ ผมขอแทงแหวกกับเขาหน่อย ไม่ได้แหวกสิ ตามเสียงส่วนใหญ่สิ เล็กก็แทง 60% นะ ใหญ่ก็แทง 38% แม่กูพูดเหมือนก็แทงเยอะเลย เอาเล็กครับ 8 แต้มครับ เล็กครับ ฮะ นะฮะ
Is even and small number. My congratulations to the winners.
ได้ นะครับ
Betting time. Also, ladies and gentlemen, just for information, remember yes, the four last numbers. This one.
อ้าว ทายต่อ อันนี้เป็น จัดไปครับ แทงใหญ่นะ
Cards are players, come on.
ใหญ่ ใหญ่ครับ
6,
11 แต้มฮะ ใหญ่พอดีนะฮะ 11 แต้มพอดีนะครับ ใหญ่ครับ
Big number.
มาแล้วมาแล้วฮะ
My congratulations to the winners.
ตอนนี้เรามีความหวังแล้วนะ ตอนนี้เราได้มาแล้ว 2,000 ครับ เราขอแค่อีก1,000 เดียวนะ เราทำสำเร็จนะ กับความตั้งใจของเรานะครับ ที่จะหาเงินให้ได้ 3,000 นะ ครั้งนี้เอาอะไรดี เอาใหญ่อีกรอบครับ มาลุ้นกันครับ ครั้งนี้ถ้าทายถูกนะฮะ
Players, come on.
ถือว่าทำสำเร็จนะครับ หาเงิน 3,000 ตามที่ตั้งใจ ใหญ่ไหมอ่ะ ใหญ่นะ 11 แต้มพอดีป่ะ
Square is even
ใหญ่ครับ
number. My congratulations to the winners.
เอาแล้ว ฮะ
Betting time.
เราทำสำเร็จแล้วนะฮะ ตามที่เราก่อนที่เราจะเล่นเราบอกว่าเราขอให้ได้ 3,000 แล้วเราจะเลิกนะฮะ เราขอแค่นี้พอ 3,000 นะฮะ ถือว่าสำเร็จแล้ว เราก็ต้องเลิกแล้วฮะ อย่างที่บอกนะฮะ จะเล่นได้อย่างนี้ตลอดมันก็ไม่ใช่นะ มันมีเสียก็มีนะครับ แต่อยากจะบอกนะเล่นเนี่ย พวกนี้อย่าไปจริงจังกับมันนะฮะ คือว่ารู้ว่าช่วงไหนสมควรจะเลิกนะ
Even small number. My congratulations
ต้องรู้ด้วยนะครับ ต้องมี limit นะฮะ การเล่นนะอย่างผมเนี่ยฮะ
ladies and gentlemen. Remember that's all.
เล่นแบบไม่โลภมากนะฮะ เอาแค่ พอได้ค่าขนมนะ 2-3 พันก็ถือว่าโอเคแล้วฮะนะเล่นแค่ไม่กี่นาทีได้ขนาดนี้นะ ก็ถ้าผมขืนเล่นต่อไปเนี่ย ผมอาจจะเสียก็ได้เห็นว่าได้อย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเสียก็ได้แต่ว่าผมมาขอได้แน่ๆแล้วกันนะฮะ 3,000 แค่นี้พอครับเลิกเลย โอเคสำหรับคลิปหน้านะ เดี๋ยวเรามาหาเล่นกันใหม่ฮะกับ Jack998 วันนี้เนี่ย ผมขอ จบคลิปไปตรงนี้แล้วกันนะฮะได้แล้ว 3,000 สบายใจแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ
Placing the best